สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิมาเกือหมูกันเด้อจ้า ไปเกือปลากันต่อจ้า มาเกือปลากันเลยเด้อจ้า ปลาหลายขนาดเลยจ้า เบิ่งจ้า ปลาอยู่คลองเราหลายหลายเด้อจ้า เบิ่งจ้า ป๊าด ปลาน้อยปลาใหญ่ กินกันเบิดเลยเด้อจ้า ตอนนี้กำลัง เอ่อ แกะเชือกงัวเด้อจ้า สิเอามันเข้าคอกแล้วจ้า เป็นจั่งใดจ้า บรรยากาศทุ่งนา งามบ่จ้า เบิ่งจ้า งัวหลายหลายเนาะจ้า กำลังสิเอาเข้าคอกเด้อจ้า ปลาอยู่หม้องนี้หลายขนาดจ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูจ้า เต็มไปหมดเลย มาเด้อจ้า มาไล่งัวเข้าคอกนำกันเด้อจ้า